เอาไปตำใส่ปลาร้าใส่กะปิ ใส่ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็ยงยง คนๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้ยายไหมจะพามาเก็บลูกพรุนค่ะพี่น้องค่ะ ลูกพรุนเนี่ยเหลืองๆนี่ค่ะกำลังหามๆเลยนะคะ เต็มต้นเลยค่ะ ปีนี้ค่ะ ปีที่แล้วไม่มีหมากเพราะว่าหิมะตกหนักค่ะ ปีนี้ไม่มีหิมะนะคะ ชิมค่ะ อืม กล่องลงมานะคะ ดูค่ะ รออีกสักอาทิตย์หนึ่งสุกเต็มต้นค่ะ ฝรั่งก็ถีบจักรยานผ่านไปมาไม่เหลียวแลนะคะ <laughs> คุณก็เต็มต้น เห็นไหมคะ สวยงามมากลูกโตๆดกยิ่งกว่าใบ อืม นี่จะมีสองต้นข้างๆต้นนั้น หามเกือบสุกแล้วค่ะ ส่วนต้นนี้ยังดิบๆอยู่ สามารถเอาไปตำได้ค่ะนี่เขียวๆเห็นไหมคะ เขียวๆแต่ว่าดกไม่แพ้กันค่ะ ขึ้นไปข้างบนค่ะ พี่น้องคะจับตรงนี้นะคะจับแล้วก็ก้าวขาอึ๊บ จะขึ้นยากหน่อยนึงแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีอะไรขวางยายไหมได้หรอกค่ะ เรื่องไปเอาของฟรีเนี่ย เนี่ยยายไหมมาได้ ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วง ชักผู้ได้เป็นห่วงกับของ มองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมคะเพราะมันสีเขียว อันนี้ยังไม่สุกมากค่ะ ขออนุญาตชิมลูกเขียวๆนะคะ อืม เปรี้ยวจ้ะ เปรี้ยวๆคล้ายๆมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ผลไม้ชนิดไหนที่มีความเปรี้ยวนะคะพอสุกออกมาแล้วจะหวานหวานค่ะ เอาไปตำใส่ปลาร้าใส่กะปิ ใส่ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ มหัศจรอหันกลันยอต้นเดียวกันแต่ว่ามีกิ่งนี้ที่สุก หมายความว่าอย่างไรเนาะ อย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือ มีรถผ่านมีแต่จักรยานแล้วก็คนเดินลูกพรุนเนี่ย ทางอำเภอเข้ามาปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้เพื่อความสวยงามหรือว่าเพื่อให้ประชาชนได้รับประทานนะคะแต่ส่วนมากประชากรประชาชนก็ไม่ค่อยสนใจรับประทานเท่าไหร่นะคะ เอาไว้ให้คุณนกนะคะคุณนกกับคุณไหมไทยนี่แหละค่ะ <laughs> มารับประทานนะคะกราบขอบพระคุณท่านทางอำเภอมากๆนะคะทางรัฐบาลที่ทำให้ฝันยายไหมเป็นจริงค่ะ <laughs> ได้นั่งทานลูกพรุนใต้ต้นไม้นะคะอย่างที่ฝันไว้ค่ะพี่น้องค่ะ อืม ต้นนี้ก็แซ่บอะ ยังเขียวๆอยู่ แต่ว่าทานเข้าไปไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดเหมือนต้นเมื่อกี้ค่ะ อืม แซ่บแซ่บ จองจองลิปป๊อกลิปป๊อก <laughs> ต้นลูกพรุนป่าจะมีสองสีสีแดงกับสีเขียวค่ะถ้าสุกแล้วจะหวานเหมือนกันนะคะแต่ถ้ายังดิบอยู่ก็จะเปรี้ยวเหมือนกันเลยค่ะ <laughs> ใครมา มีทุกหย่อมหญ้าค่ะทำไมยายไหมไม่เก็บตรงนี้เพราะว่ามันมันสงบร่มรื่นดีค่ะ ค่ะคนไม่ค่อยพลุกพล่านนะคะ นี่ต้นหนึ่งต้นหนึ่งค่ะ ต้นก็เกือบสุกแล้วค่ะ กำลังสุก ดกไม่แพ้ต้นเมื่อกี้ค่ะเดี๋ยวให้สุกก่อนนะคะให้ท่านผู้ชมเตรียม ถุงปุ๋ยไว้นะคะ กระสอบป่านอะไรประมาณนี้ค่ะเตรียมไว้ได้ยังไหมจะพามาเก็บนะคะ ถ้าอยู่ใกล้กันยายไหมจะเก็บไปฝากเลยค่ะพี่น้องคะยายไหมอยากให้ เอฟ ซี ที่น่ารักได้รับประทานนะคะ เก็บไปฝากนะคะ แต่ว่า เอฟ ซี ที่น่ารักก็เตรียมทุเรียนมาให้ยายไหมด้วยนะคะแลกกัน <laughs> อู้พี่น้องมันสวยนะคะมันกลิ่นน้ำผึ้งเลยเนี่ยรสน้ำผึ้ง พี่น้องจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันสะท้อนแสงนะคะ แต่ว่าดกจริงๆค่ะ ใครเก็บเลยค่ะ <laughs> มีที่นั่งด้วยนะคะพี่น้องคะชิมต้นนี้ดูค่ะ กำลังสุกเหมือนกันอาทิตย์หน้าเตรียมกระสอบป่านไว้เลยนะคะ <laughs> ยังไม่จะพามาแบกเอาลูกพรุนกลับบ้านค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆจ้ะ ลูกพรุนดิบนะคะ สามารถเอาไปดองค่ะ เอาไปตำใส่ปลาร้า เอาไปจิ้มกับเอ่อ แจ่วเป็นผงนะคะ แจ่วผง แจ่วแห้งนะคะ ส่วนลูกดิบ เออส่วนลูกสุกก็สามารถเอาไปทำแยมได้นะคะ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ค่ะ เป็นยาระบายอย่างดีค่ะพี่น้องคะ รับประทานสักกำหนึ่งแล้วก็ดื่มน้ำไปสักแก้วนะคะ เห็นผลเลยค่ะ <laughs> ไม่รู้เก็บไปทำไมอะไรมากมาย <laughs> จะไปตำค่ะ ต้นที่สามค่ะ จริงๆก็มีหลายต้นอยู่นะคะ ต้นไม่ค่อยดกก็ไม่อยากโชว์เท่าไหร่ <laughs> อันนี้โอ้ เรายังมองไม่ค่อยชัดดีเพราะว่ามันไม่ได้ค่อยเหลืองอลามเท่าไหร่นะคะ เพราะยังหำๆอยู่ เพราะอย่างนี้ก็ โอแล้วนะคะเนี่ย โอ้ เป็นพุ่มเป็นพวง ฝรั่งมองแค่ความสวยงามค่ะ หนึ่งสองสาม โอ้ ดกเข้าไปในนู่นเลยค่ะ เข้าไปข้างในเลย ปิ้นให้ดูนะคะ หนึ่งสองนี่ลากดินเลยค่ะ เออ โอ้ยตะกร้าตีโหนกแก้ม แดงค่ะพี่น้องคะ สวยสวย เห็นไหมคะ ข้างทางก็จะเต็มไปด้วยลูกพรุน สีสวยมากๆเลยค่ะ สีแดงสดใส นี่แหละค่ะ เอาไปทำแยมสีสวยแล้วก็อร่อยด้วย เก็บนิดหน่อยเนาะ เก็บนิดหน่อยดีกว่า ห้ามเถอะ คนละพันกับเมื่อกี้นะคะ ต้นเล็กๆก็เป็นลูกเป็นหมาก ฟรีด้วย ชิมลูกใหญ่ก่อนนะคะ อืม ลูกแดง อืม แดงหอม หอมหวาน หอมน้ำผึ้ง อืม ยังมีอีกหลายต้นนะคะ ด้านหน้าค่ะ มาพาไปดูค่ะ พอถึงยังไง เธอก็ลืมก็ไรอยู่ดีเต็มดินเลยค่ะ ถ้าเปรียบเป็นบ้านเราก็มะยมพุทราอะไรประมาณนั้นนะคะ ลูกเล็กแต่ดก พี่เถิงก็ไม่กินอีหลาก็ไม่กิน ปู่ย่าก็ไม่กินค่ะยายไหมชอบแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะชอบธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติ อยู่ฝรั่งเศสอยู่ที่เนี่ยสิบหกปีแล้วนะคะ <laughs> อยู่จนน่าจะกลมกลืนไปกับธรรมชาติแล้วค่ะ <laughs> ชอบแบบนี้อ่ะ อันนี้ก็มี ลูกพรุนค่ะที่เขาขายอยู่ในห้างนะคะ ต้องให้สุกก่อนนะคะถ้าดิบนี่จะเปรี้ยวมากๆมันก็ใช่สามสี่ลูก เนี่ยให้สุกก่อนสุกแล้วจะออกเป็น สุกนี่จะอร่อยนะคะเนี่ย พันธุ์นี่แหละที่เขาขายอยู่ในห้างเนี่ย สุกอยู่นะไม่ดกแต่ก็โอเคอยู่นะคะพอได้เล็มอยู่นะ <laughs> ชิมไหมมันเปรี้ยวเปรี้ยวนะคะ มาเก็บ โอ้ก็โอเคอยู่ ทั้งเปรี้ยวทั้งฝาด มีลูกเชอรี่ปะปนมาหน่อยนึงค่ะเชอรี่ป่าหวานหวานค่ะพี่น้องค่ะ ใส่พริกกับกระเทียมนะคะแล้วก็ตำค่ะ ฝนตกแล้วค่ะ <laughs> ฝนตกไม่เป็นไรเย็นสบายค่ะอย่างมากก็แค่เปียกนะคะ อันนี้ยังไม่โตเต็มที่ค่ะพี่น้องค่ะเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเหมือนมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ออกจะหามๆแล้ว นัวลงไปพอเป็นกระใส น้ำตาลใส่เยอะหน่อยนะคะเพราะว่า เปรี้ยวมากๆ น้ำปลาร้าค่ะ แล้วก็ยงยง คนๆนะคะ รอแป๊บนึงนะคะ <laughs> ลืมช้อนค่ะ มาค่ะมารับประทานด้วยกันค่ะ อืม อืม เหมือนตำมะม่วงเลยจ้ะ อืม หวานเปรี้ยวเค็ม นัว ไม่อยากเคี้ยวเลยค่ะ อยากจะแบบว่าเลียเลียลึด <laughs> เข้าคอไปเลยนะคะ ถ้าเคี้ยวแล้วมัน เข็ดฟัน ป๊าดเปรี้ยวจริงๆพี่น้องค่ะ เปรี้ยวกว่ามะยม คอยดูนะ เวลาสุกนี่หวานหวานจ้ะ ถ้าสุกแล้ว ยายไหมจะเก็บ เยอะๆแล้วก็ใส่กระด้งวางไว้หน้าร้านค่ะ ถ้าฝรั่งท่านไหนอยากจะเอาไปรับประทานก็ไป ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไร เพราะมันเยอะจ้ะ จริงๆในห้างเขาก็มีขายนะคะ แต่ว่าพันธุ์ใหญ่กว่านี้ อันนี้พันธุ์เล็ก ที่ยายไหมไปเก็บนี่ก็คือทางอำเภอเขาปลูกนะคะ ปลูกเอาไว้ให้เมืองสวยงามนะคะ เอาไว้ให้ผู้คนแบบจะเก็บรับประทานก็ได้หรือว่า จะมองดูเป็นความสวยงามก็ได้นะคะ ส่วนมากลูกค้า ส่วนมากฝรั่ง ส่วนมากฝรั่งเขาก็จะไม่ค่อยเก็บหรอกจ้ะ ส่วนมากเขาจะซื้อกันนะ ก็ต้อง กราบขอบพระคุณ ท่านนายอำเภอทางรัฐบาลด้วยนะคะ <laughs> ที่ทำให้ฝันของยายไหมเป็นจริง ทุกปียายไหมก็จะไปนั่ง นั่งอยู่ใต้ต้นลูกพรุนค่ะ แล้วก็เก็บ เก็บกิน เก็บกิน <laughs> โมเมนต์ที่แบบว่า เอ่อ ภาษาอีสานเอิ้นว่า นั่งกินคักๆก็น่า นั่งกินอยู่ใต้ต้นก็น่า ประมาณนี้นะจ๊ะ <laughs> มันฟินค่ะพี่น้องค่ะ เข็ดฟัน ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ยายไหมทานมาจากใต้ต้นลูกพรุนน่ะเยอะแล้วจ้ะ <laughs> เป็นกิโลแล้ว แล้วก็มาตำอีกก็ อร่อยสุดๆ อร่อยแซ่บเวอร์ค่ะพี่น้องคะ อยากให้ทุกท่านได้ลองได้ชิมจังเลย ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรือง มีความสุขมากๆตลอดกาลค่ะ สวัสดีค่ะ